หนึ่ง โรคระบบทางเดินหายใจ สอง โรคความดันโลหิตสูง สาม โรคเบาหวาน สี่ โรคระบบทางเดินอาหาร และ ห้า ปัญหาสุขภาพในช่องปาก นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ป่วยติดเตียงจำนวน สาม ราย ผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย ผู้พิการจำนวน สามสิบหก ราย ประชาชนที่เจ็บป่วยสามารถเข้ารับการรักษาในเบื้องต้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง และหากเกินขีดความสามารถก็จะได้รับการส่งต่อเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลส่องดาว ตามระบบการส่งต่อผู้ป่วยตามลำดับ
ปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวดังนี้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการแพทย์และด้านสาธารณสุข อันเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย นานับประการ ทรงจัดตั้งสถานีรักษาพยาบาลทางวิทยุ ทรงโปรดให้รักษาพยาบาลโรคเฉพาะทางและทันตกรรม ทรงเป็นมิ่งขวัญและเป็นที่เคารพยิ่งของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า พระองค์ท่านมีพระหฤทัยแน่วแน่ในการช่วยเหลือประชาชน ให้พ้นทุกข์และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตัวบังเกิดคุณประโยชน์ไพศาลแก่ประเทศชาติ ทั้งทางด้านการศึกษา วรรณคดี การสาธารณสุข การสังคมสงเคราะห์ การยกระดับคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชนบทที่ห่างไกล จังหวัดสกลนคร ได้รับพระราชทานเป็นจังหวัดแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ลำดับที่เจ็ดของประเทศ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง รวมระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทุกพื้นที่ทุกอำเภอในจังหวัดสกลนคร ได้จัดกิจกรรมเพื่อสนองพระราชปณิธานในองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเดือนละหนึ่งครั้ง ในวันนี้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พมสว ได้ออกให้บริการแก่ประชาชนณโรงเรียนบ้านหนองม่วง หมู่ที่สาม ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การตรวจรักษาโรคทั่วไป การตรวจรักษาฟัน นวดแผนไทยเพื่อการรักษา แพทย์แผนจีน การฝังเข็ม การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม การอัลตราซาวด์ กลุ่มเสี่ยงมะเร็งท่อน้ำดี การยืนยันตัวตนโครงการยกระดับ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว การคัดกรองผู้สูงอายุ ตลอดจน มีหน่วยราชการอื่นๆในอำเภอส่องดาวมาร่วมให้บริการด้วย
ก็เลยสักก็เลยสักเป็นนวดผ่อนคลายเป็นนวดนวดเพื่อสุข
หน้าฝนหน้าฝน เอาน้อง
เพราะว่าอันนี้เป็นกลุ่มน้องนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนักศึกษาช่วยงานอุทยานแห่งชาติในช่วงปิดเทอม วันละสามร้อยบาท คนละคนละสามสิบวัน ก็เลยได้ประมาณสิบคนในปีนี้
คนละสามสิบวัน
ครับ
ไปกลับ
ไปกลับ
ครับหนึ่งสองสาม
ลอยต้นเงินเนี่ย ตอนนี้
ยายได้ยินบ่ยายได้ยินบ่ได้ยินหลับตา
อะไรก็เคลื่อนเคลื่อนย้าย ก็เหนื่อยพลิกตัวหน่อย
เอาเป็นคิดเดียว